พี่น้องเฮาเมนูมื้อนี้เอ้ยพี่น้องก็ได้แล้วพี่น้องบ้านนี้ อายหวนๆเลยพี่น้อง มันจะแซ่บแห้ง สวัสดีครับมื้อนี้ได้เมนูไอ้ ที่หมกหม้อปลาสวายใส่ปลาอือเนาะ นี่ก็ผักเข้า เดี๋ยวคั่วกันนะครับบัดนี้ พี่น้องก็ได้แล้วล่ะ ไปตามเครื่องกันเลยครับบัดนี้ ฮะพี่น้องดังไฟติดละมันก็ไอ้ซุ้มไว้เถอะนี่ ให้หมาหนาวเนาะข้างหมอเลยพี่น้อง น้ำใส่ไปนี่ หมอก็ดำดำเนาะ ถ้าจะเล่นโทรศัพท์เล่นใหม่วัดหมอ พี่น้องผักไปสักหน่อยเลย นี่เครื่องเขากับบ่มีอย่างหลายหรอกพี่น้องนี่ กระตำไปแล้วล่ะนี่ไก่มีพริก ตะไคร้ไอ้ใบมะกรูดแล้วมะขามเปียก ใส่ใส่กระเทียมเราใส่ลงไปเลยพี่น้องนี่ นี่เขาก็คั่วแล้วเลยพี่น้อง นี่เครื่องปรุงเขาก็มีข้าวคั่วน้อยนึงกับใบหอมแล้วก็ไอ้อันนี้ น้ำปลาปลาแดกขาดปลาแดกดอกปลาแดกแค่ก็เขาอาหารอีสานเนาะ ฝากติดตามตอนต่อไป อ๋อพี่น้องได้แต่มันเดือดเราใส่ปลาลงไปเลยเฮา อืมควรอืมปลาเทไปเลยน้ำมันไอ้นี่ เออจับใส่ทีละชิ้นเอา อืมพี่น้อง อืม นั่น ปลาตัวหนึ่ง สนามพอดีเลยตัวนี้ พี่น้อง เดี๋ยวสนามปลาแดกจะหน่อย พี่น้องสนามปลาแดกลงไปเลย แกงอ่อมแกงไอ้หมกหมออย่างนี้ขาดน้ำปลาแดกไปเลยดอก ถ้าจะปรุงที่หลังเนาะ เดี๋ยวปิดฝาไว้ก่อนนะครับเด้อสักพักเด้อ ฟดแล้วมั้งพี่น้องอืมได้ ฟดแล้วมันได้ ใส่อื้อลงไปเลยบัดนี้พี่น้องโอ้โอ้ตัวใหญ่ อื้อ คนนี้จะหน่อยโอ้ ใส่น้ำพอดีคือเกือบหลายเกือบหน่อยบ่เนาะ ปรุงเลยพี่น้องใส่ชูรสเลยป่ะเนี่ย ใส่ชูรสลงไปหน่อย บ่หน่อยหรอวะ ไอ้ หอมกับไอ้ข้าวคั่วเขายังใส่ที่หลัง ก็ใส่แล้วกระปรุงเลยนะเดี๋ยวปิดไว้สักพักเด้อครับเด้อ บรรยากาศเนี่ยมื้อแลงพี่น้องบรรยากาศดี ท้องฟ้าแจ่มใสตัวมื้อนี้ ไอ้พี่น้องเขามาเบิ่งก็ ฝากไลค์ฝากแชร์เป็นกำลังใจให้หนุ่มอุบลเฮ็ดคลิปต่อๆไปนะครับเด้อ ขอบคุณทุกการติดตามทุกการรับชม บรรยากาศดีเนาะพี่น้องเนาะยามแลงเนาะ เดี๋ยวเด้อครับเด้อ โคตรเลยพี่น้องโอ้ย ออกออกออกเลยพี่น้องมันจะแสบแห้งปะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว แต่คือสิพ่อนเปื่อยเนาะข้างในเป็นปลาไอ้ ปลาตัวใหญ่เนาะ อือพ่อนในเปื่อยพี่น้อง อืม เดี๋ยวใส่สูรสลงไปเลยบัดนี้เฮาโอ้สูรสใส่แล้วเนาะ อยากเป็นอยากบ่นัวปานใดมันไอ้ปลาตัวหนึ่ง โลหนึ่งหัวนี้พี่น้องปลาตัวหนึ่งก็ได้ อืม ให้น้ำปลาลงไปก่อน ติดบกๆเลยพี่น้องเอ้ย น้ำปลา อืม อ่า เดี๋ยวให้มันอื้อเปื่อย ว่ามันใส่ได้เลยพี่น้องเดี๋ยวปิดไว้สักพักก่อนนะครับเด้อ อ่าพี่น้องบุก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 ได้แล้วมั้งผมว่า ว้า ว่ามันมันไอ้น้อยบ่น้อยเด้นี่ เนื้ออายหวนๆเลยพี่น้องเดี๋ยว เปื่อยแล้วบ่ เออเปื่อยแล้วบ่ทันเปื่อยปานใดเลยเดี๋ยวนะ ชิมมา โอ้ โอ้แซ่บแห้ง คนบ่ได้ บางคนนี่เรียบร้อยเลยพี่น้อง เดี๋ยวให้เดือดสักพักก่อน อยากจางหน่อยจังหน่อยเนาะ ปลาแดกบ่นัวบ่มันเป็นจางๆเนาะ เดี๋ยวปรุงกันเลยครับบัดนี้ ปรุงอะไรว่าหรือไอ้ข้าวคั่ว ข้าวคั่วหลายโหลด แค่นี้เลยข้าวเหนียวตุ้ยมันโอ้ย คิดภาพแล้วหิว อืม ช็อตเด็ด อืม เขาเขาขัวเปื่อยสักพักก่อนเด้อครับเด้อ พี่น้องก็ได้แล้วมั้งพี่น้องเออเปื่อยละ ได้แล้วสิมาตักไอ้นี่บ่ได้กินให้เบิ่งเด้อครับเด้อ อ่าไอ้ผมยันคลิปมันยาวโพดเนาะ เดือดบุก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 พี่น้อง แสบๆน้ำกันเด้อครับเด้อ เดี๋ยวตักก่อนสักพักหนึงครับ พี่น้องก็ได้แล้วพี่น้องบานนี้ อายหวนหวนเลยพี่น้อง มันจะแสบแห้ง แสบๆน้ำกันได้อครับเด้อ สุดยอดเลยพี่น้อง น้ำนัวๆข้าวเหนียวตุ๋ยบัดนี้พี่น้อง แซ่บๆนำกันเด้อครับเด้อ ให้เขามาเบิ่งกับฝากไลค์ฝากแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้คลิปต่อไปนะครับแซ่บๆนำกันครับสวัสดีครับ พี่น้องเฮาเมนูมื้อนี้ก็หมกปลาสวายใส่บักอือเนาะ เดือดบุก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 เลยพี่น้องแซ่บๆนำกันนะครับเด้อ ก่อนไอ้ปลาสวายมันๆเลยพี่น้อง ซื้อมาเนาะโอ้ย เลี้ยงสีมุนเนาะ แซ่บๆนำกันนะครับเด้อเดี๋ยวตักสักพักก่อนนะครับเด้อ พี่น้องเฮาเมนูมื้อนี้ก็หมกปลาสวายใส่บักอือเนาะ เดือดบุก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 เลยพี่น้องแซ่บๆนำกันนะครับเด้อ ก่อนไอ้ปลาสวายมันๆเลยพี่น้อง ซื้อมาเนาะโอ้ย เลี้ยงสีมุนเนาะ แซ่บๆนำกันนะครับเด้อเดี๋ยวตักสักพักก่อนนะครับเด้อ พี่น้องก็ได้แล้วพี่น้องบ้านนี้ อายหวนๆเลยพี่น้อง มันจะแสบแห้ง แสบๆนำกันได้ครับเด้อ สุดยอดเลยพี่น้อง น้ำนัวๆข้าวเหนียวตุ๋ยบัดนี้พี่น้อง แซ่บๆนำกันได้ครับเด้อ ให้เขามาเบิ่งกับฝากไลค์ฝากแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้คลิปต่อไปนะครับแซ่บๆนำกันครับสวัสดีครับ